เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง แล้วก็ทำใจของเราให้ว่างว่าง ว่างเปล่าจากอารมณ์ทั้งหลายนะ จากเครื่องกังวล แล้วก็มาสมมุติว่า ภายในร่างกายของเรานั้นนะ ปราศจากอวัยวะ สมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้ร่างกายของเราเนี่ย เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง กลวงภายใน กลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้วท่อเพชรใส ใส สมมติให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายท่อแก้ว ท่อเพชรใสๆ คราวนี้ เราก็นึก น้อมใจของเรานะ ให้มาหยุด อยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ หรือจำง่ายๆ ว่าอยู่ในกลางท้องของเรา จำง่ายๆให้เอาใจนะมาอยู่กับเนื้อกับตัว กับศูนย์กลางกายกึ่งกลางกายของเรา ในกลางท้อง ระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ หรือจำง่ายๆว่าอยู่ในกลางท้องนะจ๊ะ เอาใจนะมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆละมุนละไม สบายสบาย หยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ โดย เราหาหลักยึดของใจเอาไว้ เพื่อไม่ให้ใจเนี่ยซัดสายไปคิดเรื่องอื่น ไม่ให้ออกจากศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดนะจ๊ะ ให้นึกถึงพระแก้วขาวใส บริสุทธิ์ ประดุจทำด้วยเพชรอย่างนั้นน่ะ นึกถึงองค์พระ แก้วขาวใส หรือจะนึกเป็นทองก็ได้ จะไม่ง่ายคือต้องมีพระอยู่ในท้องนั่นแหละ ให้ท่านนั่งขัดสมาธิเจริญสมาธิภาวนา หันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา เป็นพระแก้วขาวใส บริสุทธิ์ ภาพองค์พระ ถ้าปรากฏบนจอก็เหมือนมองท็อปวิวด้านบนลงไปด้านล่าง ท่านนั่งอยู่ในกลางดวงแก้วใสๆ หรือจะนึกแค่ดวงแก้วใสๆอย่างเดียวก็ได้นะจ๊ะ ถ้าสามารถนึกได้ ส่วนชัดหรือไม่ชัดนั้นอีกเรื่องหนึ่ง เอาว่าเรานึกเอาไว้เพื่อ ใจมันจะได้ไม่ไปฟุ้งคิดเรื่องอื่น แต่ถ้าหากว่า เรามั่นใจว่า ใจเราจะอยู่ในกลางท้องได้อย่างสบายๆเราจะไม่นึกเป็นองค์พระหรือดวงแก้วก็ได้ แต่ไม่ใช่เป็นการเพ่งนะจ๊ะ ถ้าเพ่งแล้วมันจะปวดศีรษะ มันเกร็งกล้ามเนื้อมันเกร็ง มันตึงมันเครียด ให้ใช้ใจเรานึก นึกแบบธรรมดาเนะ เมื่อเรานึกถึงเพชรถึงพลอยถึงดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวในอากาศ น้ำค้างปลายยอดหญ้า หรือนึกเหมือน ขันล้างหน้าแปรงสีฟันยาสีฟันอะไรอย่างนั้น หรือของที่เรารักคนที่เรารัก นึกธรรมดาอย่างนั้น มันจะไปนึกให้มัน เกินไปอย่างเช่นเราไปเค้นภาพ จะให้มันเกิดขึ้นในกลางท้องไม่ใช่อย่างนั้นนะจ๊ะ ไม่มีวัตถุประสงค์อย่างนั้น วัตถุประสงค์ต้องการแค่ว่าให้ใจนะ กลับมาหยุดนิ่งอยู่ในตัว ให้มาอยู่กับเนื้อกับตัว เมื่อใดเนี่ยใจมาอยู่กับตัวหยุดอยู่ภายใน กลางกายฐานที่เจ็ดได้ เมื่อนั้นเราจะพบกับความสุขที่แท้จริง ที่เราแสวงหา และคำตอบ ที่จะทำให้เราคลายสงสัย ในเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต เราจะหายสงสัยไปตามขั้นตอนทีเดียวแหละ แต่ใจนำมาหยุดมันนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี้ได้ จะพบความอัศจรรย์ อย่างที่เราคาดไม่ถึง ซึ่งมนุษย์ทุกคนในโลกนี้ทำได้ แต่เขาไม่ได้ทำ เพราะไม่ได้รับคำแนะนำ หรือได้รับคำแนะนำแล้วก็ขี้เกียจทำอย่างนั้น ถ้าใจ มาหยุดหยุดศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดได้ จะพบความอัศจรรย์ ยิ่งกว่าความอัศจรรย์ใดๆในโลก ยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศเหนือแล้วก็ตกทางทิศใต้ เพราะว่ามันไม่ได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตอันยิ่งใหญ่กับตัวของเราเองได้ คือเห็นไปก็อย่างนั้นแหละ ไม่ว่าจะไปดู คนสัตว์สิ่งของธรรมชาติอะไรกันแล้วแต่ ก็ยังไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตอันยิ่งใหญ่ ที่จะก้าวไปสู่ชีวิตของความเป็นอริยะ แต่ถ้าหากใจมาหยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดได้ เราจะพบความอัศจรรย์ ซึ่งเกิดขึ้นอย่างที่เราคาดไม่ถึงทีเดียว เหมือนพระราชาสมัยพุทธกาล ในยุคที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ท่านยังทรงมีพระชนชีพอยู่ กุลบุตรจากตระกูลต่างๆ ชั้นสูงชั้นกลางชั้นล่าง ต่างพบความอัศจรรย์ เมื่อใจหยุดนิ่งภายในได้ แล้วเกิดความเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ อย่างเช่นพระราชาองค์หนึ่งชื่อพระมหากัปปินะ มีอานุภาพมาก แต่ไม่เคยพบความสุขที่แท้จริง พบแต่ปัญหา ที่จะต้องคอยบำบัดทุกข์บำรุงสุข แด่พระสกนิกรทั้งประเทศ ไม่เคยมีสุขเลย ทั้งตื่นหลับแล้วก็ฝัน ตื่นหลับฝันไม่เคยมีความสุข กระทั่งได้ สละราชสมบัติ ออกบวช และกระจายหยุดนิ่งได้ พบความอัศจรรย์ภายใน เมื่อใจหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะแล้ว ถึงกับอุทาน ในทุกหนทุกแห่ง ที่ท่านไป ว่าสุขจังเลย สุขจังเลย หรือมีบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกว่าสุขจริงเนาะ สุขจริงเนาะ คนที่จะเปล่งอุทานว่าสุขจังเลยเนี่ยไม่เคยได้ยินในโลก ใครได้ยินก็ว่าผิดปกติ แล้วก็เข้าใจผิดคิดว่า คนที่พูดไปตามปกตินั้นผิดปกติ แล้วตัวเองเนี่ย มีแต่ ร้องทุกข์ เป็นปกติ ไอ้ที่จะร้องสุขอย่างพระมหากัปปินะนี่ไม่เคยได้ยิน ทุกข์จนเคยชินชา จึงเห็นว่าใครที่เปล่งอุทานว่าสุขนั้น ผิดปกติ ความเป็นปกติของมนุษย์ อยู่ที่ใจหยุดนี่แหละ พอใจมาหยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดได้ ถ้าหยุดอย่างสมบูรณ์ ใจมันก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน ซึ่งภาษาบาลีก็ใช้ว่าคำมนะ หรือคำว่าคม อย่างไตรสรณคม คือเคลื่อน ใจเคลื่อนเข้าไปถึงหรือแล่นไปถึง สรณะทั้งสามซึ่งมีอยู่ภายใน คือพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ แล้วก็สังฆรัตนะ จะเคลื่อนเข้าไปพบ รัตนะทั้งสาม ซึ่งมีอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคนในโลก ที่ใดมีมนุษย์ที่นั่นมีพระรัตนตรัย อยู่ภายในตัว แต่เขาไม่รู้นะ เพราะว่าไม่มีใครไปแนะนำเขา ใจจะแล่นเข้าไปอย่างนั้น เหมือนอย่างวันนี้ ถ้าใจเราหยุดได้ถูกส่วน โดยเราหาหลัก ที่ยึดที่เกาะของใจก่อน เหมือนม้าคะนองจะต้องมีเชือกผูกไว้กับหลัก มันจะดิ้นทุรนทุรายไปแค่ไหนก็ไม่หลุดจากหลัก เมื่อหมดเรี่ยวหมดแรงก็นอนหมอบอยู่ที่โคนหลักนั่นแหละ ใจที่ซัดส่ายไปในที่ต่างๆ เมื่อเอามาผูกไว้กับหลักคือพระรัตนตรัย ที่เรากำหนดเป็นบริกรรมนิมิตเป็นองค์พระก็ดี หรือเป็นดวงแก้วใสๆก็ดี หรือวางใจหยุดนิ่งๆเฉยๆก็ดีนั่นแหละ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จะประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ภาวนาในใจ คล้ายๆคำภาวนาสัมมาอรหัง พลั่งพลูออกมาจากกลางท้อง แล้วก็ขยายออกมา ไม่ใช่เป็นการท่องบนมนธรรมดา แต่เป็นเสียงที่ละเอียดอ่อน เหมือนเสียงเพลงหรือเสียงบทสวดมนต์ที่เราคุ้นเคยนะ ดังออกมาจากในกลางท้อง ถ้าเรากำหนดกลางท้องมีองค์พระก็ดังมาจากกลางองค์พระ ถ้าเรากำหนดเป็นดวงแก้วก็ดังออกมาจากกลางดวงแก้ว ถ้าไม่ได้กำหนดอะไรเลยก็ดังจากกลางท้อง เป็นเสียงที่ ทำให้เกิดความเลื่อมใส เพราะออกมาจากใจที่ใส สะอาดบริสุทธิ์ภายในตัว เราจะภาวนาสัมมาอรหังอย่างนี้ ประคองใจไปด้วยก็ได้ จะภาวนาไปกี่ครั้ง กี่หมื่นกี่แสนครั้งก็ได้ ภาวนาไปจนกระทั่งถึงจุดจุดหนึ่งที่ เราไม่อยากจะภาวนาต่อ คืออยากอยู่เฉยๆนะ หยุดนิ่งเฉยๆ ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เมื่อไหร่ เราก็ไม่ต้องไปภาวนาต่อ เพราะคำภาวนาได้ประคองใจเราจนถึงฝั่ง แห่งการหยุดนิ่งแล้วนะ ใจก็จะหยุดนิ่ง พอถูกส่วนเข้า องค์พระที่ลัวๆลางๆคุมๆคำๆหรือดวงแก้วที่ลัวๆลางๆคุมๆคำๆมันจะชัดขึ้นมาเอง โดยเราไม่ต้องไปเค้นภาพให้ปวดศีรษะ จะชัดขึ้นมาเองซึ่งน่าอัศจรรย์ทีเดียว จะชัดเหมือนเราลืมตาเห็น ดอกไม้ใบไม้ วัตถุสิ่งของภายนอกอย่างนั้นแหละ มันจะปรากฏชัดขึ้นมา หรือถ้าเราไม่ได้กำหนดนิมิต ใจของเราจะเกลี้ยง โล่ง โปร่ง เบา สบาย เกิดขึ้น อย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก่อนเลย โล่ง คำว่าโล่งใจเนี่ย เราจะรู้จักไม่ใจหยุด แต่ใจไม่หยุดนะขอยืมมามาใช้เท่านั้นแหละ ยังเข้าไม่ถึงคำว่า โล่งใจ ยังไม่มีประสบการณ์ของคำว่าโล่งใจ จะโล่งไม่หยุดนิ่งใจอยู่กับเนื้อกับตัวอย่างแท้จริง มันจะโล่งโปร่งเบา สบาย ตัวเราก็จะรู้สึกพอง โต ขยาย แล้วก็หายไปกับบรรยากาศ เหมือนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับจักรวาลกับบรรยากาศ เราจะเกิดความรู้สึกว่า เราคือจุดศูนย์กลางของสรรพสิ่งทั้งหลาย ซึ่งตอนนั้นใจจะนิ่งมาก จะนิ่ง นุ่มละมุนละไม ใจจะอ่อนโยนแต่มีพลัง อย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก่อนเลย แล้วก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน อาการเคลื่อนเนี่ยเราจะรู้จักเมื่อหยุดนิ่งแล้วเนี่ย มันจะวูบลงไป บางคนก็ไปอย่างรวดเร็วเหมือนขับรถสปอร์ตอย่างนั้น บางคนก็ค่อยๆเคลื่อนเหมือนนั่งรถบด เคลื่อนกันไป แต่เป็นรถบดแบบไฮคลาสที่ละมุนละไม สบายสบาย คล้ายกับเราแบกของหนักๆมาแล้วเราทิ้งไป หรือแต่ตัวที่ ว่างเปล่า ไม่มีอะไรหนัก นี่เหมือนกัน สิ่งที่เราแบกไปด้วยใจมันถูกว่างไป ใจก็เบา กายก็พลอยเบาไปด้วย แล้วก็แสงสว่างก็จะค่อยๆเกิด เป็นแสงสว่างแห่งดวงจิตที่บริสุทธิ์ ที่บริสุทธิ์ เกิดจากการที่ ใจได้พราก จากนิวรธรรมแล้ว จากกามฉันทะเรื่องกาม กามกิเลสกามวัตถุ จากความโกรธขุ่นมัวความพยาบาท ความสงสัย ความฟุ้งซ่าน ความหงุดหงิดงุนง่านรำคาญใจ ความเคลิบเคลิ้มงกง่วงซึมเศร้าง่วงเหงาหานอน ความเศร้าซึมเซ็งเครียดเบื่อกลุ้มหายไปหมด หลับตาตอนนี้มันไม่มืดแล้ว มันสว่าง เหมือนใจพ้นจากความมืดแล้ว คล้ายๆเราเข้าไปในห้องแล้วเรากดสวิตช์ไฟ ความสว่างเกิดขึ้น ก็จะทำให้เราเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ในห้องนั้น ห้องภายในตัวของเรา ซึ่งขยายไปเป็นเหมือนโลกและจักรวาล ความสว่างเกิดขึ้นก็จะเห็นอะไรไปตามความเป็นจริง ที่มีมาอยู่ดั้งเดิม แต่ความมืดมันไปบดบังเอาไว้ ทำให้เราไม่รู้ว่ามีสิ่งดีๆให้ดู ซึ่งเป็นเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ที่เกี่ยวข้องกับตัวของเรา มากมายทีเดียวแหละ เช่นเราจะเข้าไปถึงดวงธรรม ดวงใสๆกลมเหมือนดวงแก้ว ที่ก็เจียระไนแล้วอย่างนั้น แต่ว่าจะใสอย่างน้อยก็เหมือนน้ำใสๆเหมือนกระจกคันช่องส่องเงาหน้าบ้าง หรือเหมือนกับเพชรที่เจียระไนแล้ว แต่ว่าไม่มีเหลี่ยม เทียบได้แค่ความใส หรือใสเกินใสเกินกว่าความใสใดๆในโลก ปรากฏเกิดขึ้นในกลาง แล้วก็จะมีสิ่งต่างๆให้ดูในกลางดวงนั้นน่ะ เราอยากดูดวงก็ต้องดูดวงภายใน ดูแล้วเราจะทราบเรื่องราวของชีวิตของเราเหมือนเขาดูดวงภายนอกของนั่นแหละ แต่ว่ามันเกินไปกว่านั้น มองไปกลางดวง เราก็จะพบดวงที่ดีกว่า และดวงดีขึ้นไปเรื่อยๆจะชัดจะใสจะสว่าง มีทั้งหมดหกดวงแหละ ซึ่งมีชื่อว่าดวง ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ดวงศีลดวงสมาธิดวงปัญญาดวงวิมุตติดวงวิมุตติญาณทัศนะ ที่เรียกว่าเป็นดวงก็เพราะมันเป็นดวง ไม่ยักไม่งอไม่รี กลมเหมือนดวงแก้ว ที่ก็เอามาเจียระไนแล้วนะ แต่ความรู้สึกแตกต่างจากการเห็นดวงแก้วหรือโคตรเพชร คือโคตรเพชรเห็นมันก็ปลื้มนิดหน่อย เราเป็นเจ้าของก็ปลื้มปนห่วง กลัวคนปล้น แต่นี่ใครจะมาแย่งมาชิงไม่ได้มันมีความสุข ปิติเบิกบาน ชื่นบาน พอดูสุดดวงที่หกเห็นกายแล้ว จะเห็นชีวิตใหม่ ที่อยู่ภายใน ที่เขารอคอยเราอยู่ตั้งนาน เขารอคอยเราอยู่ภายใน โดยที่เราไม่รู้เลย ว่า เรามี เพื่อนสนิท หรือผู้ที่คอยดูแลเราอยู่ มันน่าพิศวงตรงที่ อยู่ด้วยกันแท้ๆแต่ก็ไม่รู้ ว่าอยู่ด้วยกันว่ามีอยู่ อยู่ด้วยกันแท้ๆแต่ไม่รู้ว่ามีอยู่เนี่ย จะเป็นกายในกายที่ซ้อนกันอยู่ภายใน นะกายจะสวยงามกันไปเรื่อยๆกายแรกคือกายมนุษย์ละเอียดหรือกายฝัน คือเวลาเรานอนหลับแล้วกายเนี่ย คนช่างฝันกายนี้ก็จะออกไปฝัน แต่ถ้าคนไม่ช่างฝันนะทำสมาธิแล้วหลับกายเขาก็ไม่ออกไปก็อยู่ตรงนี้ ฝันไปเป็นตุเป็นตะอะไรต่างๆเหล่านั้น กลับมารายงานกายหยาบ กายหยาบก็มีความทรงจำจำกัดจำได้มั่งจำไม่ได้มั่ง จำไม่ค่อยได้หมด หรือเลอะเลอะเลือนเลือนกันไปอย่างนั้น นี่คือชีวิตภายในที่เขาอยู่กับเรา แต่ผู้ที่รอคอยเราอยู่ และก็ เป็นบุคคลที่เราควรจะเข้าถึงเขา เพราะว่าท่านเป็นที่พึ่งที่ระลึก ที่แท้จริง จะเป็นผู้ที่ทำให้เราเบาใจ โปร่งใจ อบอุ่นใจ มั่นใจและก็ปลอดภัย ปลอดภัยจากภัยทั้งหลาย ในโลกนี้และในปรโลก คือพระรัตนตรัยในตัว ท่านคอยเราอยู่ตรงนั้นแหละ พุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ เราจะเข้าถึงพระธรรมกาย คือตัวพุทธรัตนะ รัตนะแปลว่าแก้ว พุทธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วรู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด อยู่ตรงนั้นแล้วนะท่านเป็นผู้รู้ แล้วก็ธรรมรัตนะอยู่กลางนั้นเป็นดวงใสๆ เป็นคลังแห่งความรู้ แล้วก็สังฆรัตนะอยู่กลางดวงธรรมนั้นไปอีก เป็นผู้รักษาความรู้ นั่นอยู่ตรงนั้น คล้ายๆกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเป็นผู้รู้ คำสอนของพระองค์นั้น ก็คือความรู้ และพระสงฆ์ทรงจำไว้ คือผู้รักษาคำสอน แต่ว่าภายในนี้เป็นเหตุ ภายนอกนั้นเป็นผล ท่านคอยเราอยู่ คอยมันเนิ่นนานทีเดียว บางทีเป็นกัป หลายๆกัป นับกัปไม่ถ้วน คอยเพื่อให้เราไปพบท่าน เพราะถ้าว่าเป็นนั้นเป็นกายละเอียด เราจะต้องทำความละเอียด ให้เท่ากับความละเอียดของท่าน เปิดคลื่นให้มันตรงกัน จึงจะเข้าไปถึงท่านได้ ท่านผู้นี้แหละ จะเป็นที่พึ่งที่ระลึกของเราอย่างแท้จริง ที่ท่านจะแนะนำสั่งสอนอบรมขจัดกิเลสอาสวะ อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย ได้หมดสิ้น แล้วจะทำให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรม Law of Karma ภพภูมิต่างๆในสามสิบเอ็ดภูมิ จะภูมิของอบายเนี่ยมหานรกก็ดี อุสธนรกขุมบริวาร ยมโลกก็ดี กระทั่งถึงภูมิเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ภูมิมนุษย์หลากหลาย ภูมิของ ภูมิเทวารุกขเทวาอากาศเทวา ภูมิชาวสวรรค์หกชั้น พรหมสิบหกชั้น แล้วก็อรูปภูมิสี่ชั้น ตลอดจนกระทั่งภูมิที่ออกไปนอกภพสามนั่น คือภูมิที่มีแต่พระธรรมกายล้วนๆอยู่ ตลอดนิพพานภพสามโลกันนั่นแหละ ท่านจะสอนเราแนะนำเรา ให้เราได้รู้จัก ในสิ่งเหล่านี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวของเรา และมีความจำเป็นและสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะต้องศึกษา ที่จะต้องเรียนรู้ ถ้าไม่รู้ก็ต้องแสวงหาที่เกิดกันต่อไป คืออวิชชาจะทำให้เกิดสังขาร สังขารทำให้เกิดวิญญาณเรื่อยไปตามลำดับอย่างนั้นแหละ ต้องแสวงหาความรู้กันไป นี่แหละพระรัตนตรัยในตัวจะเป็นผู้ที่ สอนเราแนะนำเรา ท่านคอยเราอยู่ อยู่กับตัวของเราแต่เราไม่รู้ว่ามีอยู่ ตรงนี้นะจ๊ะ มีทุกคนในโลกนี่แหละ ขึ้นชื่อว่า ที่ไหนมีมนุษย์ ที่นั่นก็มีพระรัตนตรัย ในตัว ภายนอกอาจจะมีความแตกต่างทางเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ แต่ภายในเนี่ยจะมีสิ่งที่เหมือนกันอยู่ คือพระรัตนตรัย แต่ถูกความเชื่อเหล่านั้นบดบัง ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีต่างๆบดบัง ความเห็นที่ไม่ตรงกันมันบดบังกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ เราออกจากความเห็นผิดเหล่านั้น ระวางใจเป็นกลางๆอยู่ระหว่างความเชื่อและความไม่เชื่อ คือความเฉย จะว่าเชื่อก็ไม่ใช่ ไม่เชื่อก็ไม่เชิง ให้อยู่ในระดับที่ใจเนี่ยมันเฉยเฉยนิ่งนิ่ง ก็จะพบความจริงของชีวิต พบพระรัตนตรัยในตัวทุกคนในโลกนั่นแหละ ใครเกิดมาไม่พบพระรัตนตรัย ผู้นั้นเกิดมาก็ตายฟรี เป็นเศรษฐีก็รวยฟรี เป็นคนยาจกก็จนฟรี เป็นอะไรก็ฟรีๆกันไปทั้งนั้นแหละ พระรัตนตรัยภายในจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะลูกนะ